รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
สวัสดีครับคุณผู้ชม ดาวินชีศึกแชมป์ชนแชมป์ในวันนี้ เรายังอยู่กันที่ ที วี ที Green Park Studio กันต่อครับ ซึ่งก็ต้องมาตามลุ้นกันต่อว่า ระหว่างแชมป์ A โชเฟอร์แท็กซี่ กับแชมป์นายเด็กมอต้น ใครจะสามารถผ่านเข้าสู่รอบต่อไปได้ ไปชมกันครับ
หนึ่งพยางค์ หนึ่งพยางค์เท่านั้นนะครับรหัสภาพมา เอาน้องนายนะครับกดก่อนพี่เอนิดเดียวนะฮะและนายตอบว่า
เตียงครับ
เตียงนะฮะ ถูกต้อง
เอ อ เอาแล้ว
บอกเลย
ครับพี่
นอกจากเก่งและยังไวด้วยไม่ใช่น้องนายคนเดียวพี่เอก็ได้บนนู้นก็ได้กันหลายคนเลย
ครับผม
มัน มันเตียงยังไงไหนนายอธิบายสิ
น้องนายครับเฉลยครับ
ครับก็ ภาพแรกเป็นรูปตอไม้แล้วก็หูภาษาอังกฤษเอียครับ แล้วก็ภาพสุดท้ายซ่อมงอครับตอเอียงอเตียงครับ
ต่อเอียงงอเตียงถูกต้อง พี่ก้องอึ้งเลยอึ้งเลย
อ่ะ น้องนาย
ครับ
น้องนายเป็นหัวหน้าติวแทนพี่ก้องไป
เดี๋ยวขออนุญาตไปอยู่ที่เคาน์เตอร์เหมือนกัน
โอเค นะฮะตอนนี้น้องนายนะครับได้ไปอีก
โธ่
สี่พัน คะแน
เย
น้
โอ้ยตายเก่งมากเลยอะ
พี่เอครับ ตอนนี้เรามี ห้าพัน กลับมาที่เดิมนะครับเรียกเท่าไหร่ฮะ
สามพัน สามพัน
สามพัน เลยนะครับข้อนี้โอเค
โอ้โหเพิ่มแล้วเพิ่มแล้วเพิ่มแล้ว
เพิ่มแล้วนะฮะ
สามพันสามพันสามพัน
ข้อนี้ตรงกลางอยู่ที่ หกพัน คะแนนนะครับกับรหัสภาพที่มีสามพยางค์ครับ สามพยางค์รหัสภาพมา โอ้โห พี่เอครับและพี่เอตอบว่า
น้ำตาตกครับ
น้ำตาตกครับถูกต้อง
เย้
สี่วิเท่านั้นนะครับผมภาพแรกคือน้ำตาลไม่เอาลอลิงหรือน้ำตานะฮะภาพสุดท้ายตกปลาน้ำตาตกนะครับพี่เอได้กลับมา หกพัน คะแนน พลิกกลับมานำเลยนะครับตอนนี้คะแนนเป็น แปดพัน ต่อ หกพันคะแนนนะครับและน้องนายข้อนี้มีคนเรียกบ้างครับเรียกกี่คะแนนดี
พี่เอนำมาเนี่ย
เอาคืนเอาคืน สามหรือสี่
สามนะครับ
สามพัน คะแนนนะครับ สามพัน นะฮะ
โอ้ยลุ้นแทนน้องนายอ่ะ
ตรงกลางข้อนี้ หกพัน นะครับกับรหัสภาพที่มีสองพยางค์ครับถ้าพร้อมรหัสภาพมา
อุ้ย
น้องนายครับตอบว่า
ลบหลู่ครับ
ลบหลู่นะครับผม ถูกต้องครับ
อันนี้เป็นภาพแรกที่ตั้งแต่อยู่มาที่ตอบได้
ที่ ตอบได้เองเลย
ค่ะเพราะเห็นเขาเขียนลบแล้วมีหลู่ลบหลู่
เฮ้ย
ตอบได้ภาพแรกค่ะปรบมือหน่อยค่ะ
เออ
เฉลยฟังอีกทีหนึ่งนะครับภาพแรกคือเขาลบ ลบแล้วไม่ใช่ลบตัวอื่นด้วยลบหอหีบนะครับผ้มนะฮะแล้วมาบวกกับคำว่าลู่พี่ก้องลบเขียนอย่างนี้ฮะลบ
โอ
หอหีบบวกลู่ครับกลายเป็นลบหลู่ครับ
โอ
อืม้ เนี่ย
โอ้โหลึกซึ้งเหมือนกันนะ
ลึกซึ้งนี่ถ้าผมไปแข่งผมงงเลยนะถ้าลบหอหีบผมโกรธเลยนะ หอหีบผมชอบเป็นอะไรไม่รู้หอหีบผมชอบเออ
พี่ พี่ พี่ไม่ได้คิดอย่างนี้นะพี่คิดลบอะไรวะลบลบลู่ลบเลยเอาลบลู่
เออลบ
อ๋ออันนี้คือใช้แบบว่าหลักการแบบว่าถอดรหัสภาพแล้วก็แบบ
ทัก
คาดเดาไปด้วย
คาดเดา
ใช
นะฮะ
่
ไม่ได้ใช้หลักการแบบน้องนายเขา
แน่นอนครับตอนนี้น้องนายกลับขึ้นมานำบ้างแล้ว เก้าพัน ต่อ ห้าพันคะแนน้
เย
พี่เอครับสู้ต่อนะฮะโอ้เมื่อกี้เราได้สามพันเขาเอาคืนไปข้อนี้เรียก
สามพันครับ สามพัน
สาม
เอา
พี่เอสามพันอีก
พันนะครับ
แล้วครับเอาแล้วครับ
แล้ว
สามพัน นะครับไม่ยอมนะครับ ข้อนี้ หกพัน คะแนนนะครับกับรหัสภาพที่มีสองพยางค์ครับต่อกันเลยนะครับรหัสภาพมา
ไป
อ้าวมาครับและคำตอบนั้นคือ
มะลายครับ
มะลายนะครับผม กดก่อนนิดเดียวเองนะฮะถูกต้องครับ
เออ เอาแล้วครับ
พี่ก้องอาจจะต้องค่อยๆดูไปเรื่อยๆเดี๋ยวค่อยๆชินนะฮะภาพแรกคือเครื่องหมายห้ามครับตัดห้าทิ้งนะครับผมเหลือมอม้าบวกลายเป็นมะลายนะครับผมน้องนายได้ไป หกพัน คะแนน
หยุด ตัดห้าออก
ตอนนี้น้องนายนะครับนำเป็น หนึ่งหมื่นสองพัน คะแนนนะครับต่อ สองพัน นะครับพี่เอเหลือ สองพัน ครับพี่เอเรียก
หมดเลยฮะ
เท่าไหร่ฮะ
สองพัน
สองพัน ไปเลย ไม่เก็บไว้ให้เหลือเลยนะฮะ เรียกว่า อยู่หรือไปเลยอย่างนี้
ใช่ข้อนี้ต้องลง สองพัน อยู่แล้วลุ้นเลยนะครับข้อนี้
นะครับผมข้อนี้นะครับผมตรงกลางอยู่ที่ สี่พัน คะแนน
ครับผม
นะครับพี่เอ
โอ้ย
ต้องตอบให้ถูกคนนั้นนะครับเพื่ออยู่ต่อนะฮะ กับรหัสภาพที่มีสองพยางค์ ถ้าพร้อมรหัสภาพมาครับ
น้องนายจะสามารถปิดเกมคุณเอในรหัสภาพนี้ได้เลยหรือไม่ช่วงหน้าเรากลับมาลุ้นกันต่อสักครู่เดียวครับ สนับสนุนโดยสถานีบริการน้ำมันพีที ข้าวไทยตราพันธุ์ดี
กับรหัสภาพที่มีสองพยางค์ ถ้าพร้อมรหัสภาพมาครับ มีคนซีลนะครับ พี่พยาบาลอิ่มนะครับผม
ฟังคำใบ้จากพี่บอยครับ
ฟังคำใบ้ดีนะครับผม ห้าร้อยแผ่นเท่ากับหนึ่งอะไรครับ ห้าร้อยแผ่นเท่ากับหนึ่งอะไรครับ นะฮะ ใบเพิ่มนะครับ ภาพแรก เป็นตัวอักษรครับ และภาพสุดท้ายไม่เอาตัวอักษรนั้นครับ ใบได้แค่นี้นะครับ
กดก่อนไหม
พี่เอครับกดก่อนไหมฮะ
กดก่อนไหมครับ เอ้ย
กดก่อนนะครับพี่เอยังทันนะฮะและพี่เอ ตอบว่า
ห้าร้อยแผ่น
เร็วครับเดี๋ยวเวลาหมดครับ
ก็ไม่ได้
โอ้ยอมนะยอมนะ
หมดเวลาครับผมยอมนะฮะแน่นอนนะครับผม สิทธิ์การ steal นะครับไปอยู่ที่พยาบาลอิ่มนะฮะดูซิว่าจะเป็นคนแรกที่ steal สี่พัน บาทได้หรือเปล่านะครับตอบว่า
ครีมนวดค่ะ
ครีมนวดนะครับผมเป็นคำตอบที่ถูกต้อง
ค่ะ
ได้ไปนะครับผมภาพแรกคือคอควายนะครับกระดาษห้าร้อยแผ่นเท่ากับหนึ่งรีมภาพที่สามคือหนวด
ครับ ครับพี่
ไม่เอาหอหีบเหลือนวดนะครับผมเพราะฉะนั้นรวมเป็นครีมนวดนะครับผมและแน่นอนนะครับผู้ที่ผ่านเข้าสู่รอบต่อไปนะครับน้องนาย
อืม น้องนายแน่มากน้องนายแน่มาก
สุดยอดพี่เอไม่ต้องเสียใจนะครับถือว่าเก่งมากๆเก่งมากจริงๆนะครับผมตั้งแต่คว้าแชมป์มาแล้วก็มาแข่งรอบนี้นะครับก็เหนียวด้วย
เออ ครับ ครับพี่บอยครับ อืม ครับ
นะฮะแต่ว่าอันนี้ก็เรื่องของความไวด้วยอะไรอย่างนี้ด้วยนะฮะแล้วก็คือรหัสภาพก็ยากขึ้นด้วย
อ่า ใช่แล้วครับพี่
นะครับพี่ก้องครับ ต่อเลยฮะผ่านไปแล้วสองคู่ตอนนี้คู่ที่สามเลยครับ
ค่ะ เอาเลยเหรอคะ โอเคงั้นคู่ที่สามนะคะ
คู่ที่สามจะมันเท่าคู่นี้ไหมครับพี่ก้อง
โอ้โหพี่ว่ามันนะเพราะว่าเกมเริ่มเข้มข้นขึ้นเรื่อยๆ
เข้มข้นขึ้นเรื่อย
อ่ะแรนดอมค่ะ
ๆมาเล ย
อ้าว
อ้าว
อ่ามาแล้วน้องคิมนะครับผมเอาไม้ใกล้ๆปาก
อะไรนะ อะไรนะคะคุณคิม
ปั๊มน้ำมันพีทีครับ
อ๋อเป็นอยู่อยู่เป็นพนักงานเติมหรือคิดเงินคะ
เป็นพนักงานบริการลูกค้าครับ
อ๋อเวลามาถึงปุ๊บรถขับมาจอดปั๊บถามอะไรก่อนอย่างแรก
พีทีสวัสดีครับวันนี้เติมน้ำมันอะไรดีครับ
เออ อ่า
แล้วถ้าสมมติพี่ก้องเขาไม่ยอมเติมน้ำมันเขาอยากนวดน้ำมันเนี่ยจะนวดให้เขาได้ไหมฮะ
ต้องซื้อน้ำมันเครื่องต้องซื้อน้ำมันเครื่องนวดแล้วครับถ้างั้น
อุ้ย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 
โทษนะ อย่างพี่อ่ะต้องใช้จาระบี แล้วนี่มั่นใจไหมคะว่าจะแบบวันนี้จะชนะ
ไม่มั่นใจเลยครับผม
อ้าวไม่มั่นใจแล้ว
เราต้องมั่นใจสิเราเป็นแชมป์สาขา
เออมั่นใจ
เขาไม่เป็นแชมป์สาขาคือเฉพาะสาขาเขาใช่ไหม
มานะ สาขาอาชีพตอนนี้ยังทำที่สาขาเดิมไหมครับผม
อ๋อ
อยู่ที่เดิมครับสาขาบางกะปิสามครับ
อ
บางกะปิสามแล้วมีลูกค้าเข้ามาอุ้ยทักคนน้องคนนี้แข่งดาวินชีมาอะไรอย่างนี้มีไหมฮะ
ืม
มีครับผมมีมาขอแบ่งเงินด้วยก็มีครับ
อ๋อ
เขาจำได้เขาจำได้
แล้วแล้วคุณบอกเขาว่ายังไง
ก็หมดแล้วครับ
โอเคอะตอนนี้ได้น้องคิมมาแล้วหนึ่งคนครับพี่ก้อง
ค่ะ อ่ะคนต่อไปแรนดอมได้เลยค่ะ
ครับผ ม
เฮ้ยแฟน
เอาเอาแล้ว
เอาละเว้ยแฟน
เอาแล้ว
เน็ตไอดอล
เด็กไอดอล
เน็ตไอดอลครับ
นะคะอยู่ช่องไหนคะ
คุณยังไงคุณยังไง
ครับผม ครับ อยู่บุฟเฟ่ชาแนลครับ
บุฟเฟ่ชาแนล
อ๋อเหรออุ้ยทานฟรีตลอดสิอย่างเงี้ย
อ่าชื่อช่องเขาฮะชื่อช่อง
เออผมผมอยากกินเอ่ออะไรนะกินแซบ
กินแซ่บชาบูชาบู
อยากอยากลองกินฮะ
หมายถึงว่ากินอาหาร
ได้
ฮะพี่ก้องอะกินได้ไหมฮะ
เฮ้ย
เอาง่ายๆวันนี้เงินรางวัลเท่าไหร่
แสนหนึ่งฮะ
ห้าหมื่นไม่ต้องแข่งเลย
จริงเหรอฮะ
ไปกับพี่เลย
เฮ้ย
ไปครับไปเลย
บุกนะ
ไม่ได้ครับคุณแฟนไม่ได้ครับ
ทำไมคุณใจง่ายครับคุณแปน
ระหว่างชาบูของพี่กับพี่เนี่ยอันไหนแซ่บกว่ากัน
น้องต้อง มันคนละแบบ
อืมอย่างชาบูแซ่บยังไง
ของพี่ของพี่ไม่มีชีส
ไม่มีชีวิตเออ
ฉันว่าไม่ได้เป็นเน็ตไอดอลหรอกตอน จริงๆเล่นคาเฟ่อยู่ว่า เล่นตลกอยู่แน่เลย
เขาฮาเขาฮาคนนี้เขาฮาเก่งด้วยคนเนี้ย
เขาฮาเหรอ แล้วคนตามเท่าไหร่
อะไรนะครับ
คนตามเท่าไหร่
คนตาม
ใน follow เท่าไหร่
คนชอบเท่าไหร่คนชอบเท่าไหร่
ที่ ที่ คนชอบนี่มีประมาณแสนคน
แล้ว
คน
เฮ้ย
คนเกลียดนะ
เกลียดละคนเกลียด
เป็นสิบล้านฮะ พอใจหรือยังครับคุณพี่
อายุเท่าไหร่คะเนี่ย
ยี่สิบเจ็ดครับ
คงอยู่ได้แค่นี้แหละค่ะ คงไปไม่รอด
ยี่สิบเจ็ดมันก็มีแค่ปีเดียว
อ่
เออ
หลังจากนี้ก็มีอีกยี่สิบแปด
า
ยี่สิบเก้าไปเรื่อยๆ
จะถึงเหรอ
จัดให้พี่เขาหน่อย
หนึ่งดอก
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 อ่า
ครับ
โอ้สภาพนี้หนึ่งดอกไม่พอต้องเหมาทั้งเข่ง
เอ้ย
นะฮะ
น้องเจแปนนี่รู้จริง อยากพาไปเที่ยวโอซาก้าเที่ยวโอซาก้า
โอซาก้าผมไม่ไปครับ
ไปไหนครับ
โอซาก้าไม่ไม่ไป
ไปไหนครับ
อยากไปโอไฮโอ
เฮ้ยแข่งเกมดีกว่า
แข่งเกมดีกว่านี่ไงวันนี้ไม่ได้แข่ง
ครับผม
นะฮะเชิญเจแปนกับคิมครับด้านล่างเลย
คู่ที่สามเป็นการเจอกันของสองแชมป์หนุ่มระหว่างคุณคิมพนักงานบริการน้ำมันกับคุณเจแปนเน็ตไอดอลซึ่งทางด้านแชมป์คิมนั้นเป็นคนที่มีอารมณ์ขันแต่เต็มไปด้วยไหวพริบที่เฉียบคมมากทีเดียวครับบวกกับได้มีโอกาสเตรียมตัวฝึกฝนเพื่อมาเป็นแชมป์แห่งปีอยู่หลายเดือนเลยทีเดียวส่วนทางฝั่งแชมป์เจแปนเน็ตไอดอลสายฮานั้นถึงจะทำเหมือนแอบร่วมสนุกแบบขำๆแต่ใครจะไปรู้ครับว่าสุดท้ายแล้วอาจจะเป็นตัวเก่งคนนี้ที่มีสิทธิ์เข้าไปใกล้เงินแสนในแมตช์นี้ก็เป็นได้ครับแต่ตอนนี้เราพักกันสักครู่ก่อนแล้วเดี๋ยวช่วงหน้ากลับมาสนุกกับคู่นี้กันครับ สนับสนุนโดยโอวันติน ลอรีเอะซูเปอร์อัลตร้าสลิมคู่
เอาละครับตอนนี้เป็นคู่ที่สามนะครับการแข่งขันในรอบแรกนะครับเป็นการเจอกันของน้องคิม พี ที นะฮะกับเจแปน เจแปนอะไรดีวะ
เจแปนอ่าเจแปนบาลากึม เขาเปลี่ยนไปเรื่อย
อ๋อเปลี่ยนไปเรื่อยเหรอ
เปลี่ยนไปเรื่อยคนนี้เปลี่ยนไปเรื่อย
สติเขาดีไหมสติเขาดีไหม
ฉายาไม่เข้าตัวนะบาลากึมอ่ะ
อ๋อเหรอ
ดูไม่น่าจะบาลากึม
เจแปน
เจแปนจ๋าเจแปน
เฮ้ยอะไรฮะอะไรฮะ
อ๋อคุณค้างชื่อใครได้
ให้กำลังใจ
อ๋อให้กำลังใจ
ให้กำลังใจนะฮะโอเคนะครับคิมเจแปนส่งเสียงมา
สวัสดีครับสวัสดีครับ
เดี๋ยวมาดูนะครับว่าระหว่างคิมกับเจแปนนะครับใครจะผ่านไปสู่รอบต่อไปได้นะครับเริ่มต้นทั้งคู่มีคะแนนสะสมนะครับคนละ หมื่น คะแนนครับข้อแรกลงตรงกลางมาคนละ สองพัน คะแนนกับรหัสภาพที่มีสามพยางค์ สามพยางค์นะครับถ้าพร้อมแล้วรหัสภาพมา
เฮ้ย
โอ้โหไวมาก
พร้อมกันว่ะ
คิมนะฮะและคิมตอบว่า
ดอกหน้าวัวครับ
ดอกหน้าวัวถูกต้อง
ไวมากอันนี้
อันนี้ง่าย
ครับ
ง่ายเลย
ให้ฉันอธิบายไหมคะ
ครับผมได้เลยฮะ
ดอก
ครับผม
นั่นคือหน้าวัว
ถูกต้องครับๆนะครับผมดอกหน้าวัวอย่างที่พี่ก้องเฉลยเมื่อกี้เลย
ง่าย
ครับผม
นะครับผมเพราะฉะนั้น สี่พัน คะแนนแรกนะครับไปอยู่ที่น้องคิม
เจแปน
ต่อเลยฮะเจแปนอย่าเสียเวลาอย่าช้าเจแปนครับมี แปดพัน เราเป็นคนแบบใจใหญ่ใจป๋าอยู่แล้วเรียกไปที่
สี่พัน สี่พัน แปดพันแปดพันแปดพัน
แปดพันแปดพัน
แป๊บนึงนะ
แปดพันแปดพัน
แป๊บนึงนะฮะ แป๊บนึงนะคุณใช้อะไรคิด แปดพันคือกะจะให้ผมกลับบ้านกันเลย
อ้าว
ก็สองข้อ
แสดงว่าแฟนคลับเขารักคุณไง
เออ
เจแปน
เขาอยากให้คุณได้ได้เลย
ใช่
กลับกลับไปเลย
ในฐานะที่ทุกคน
เฮ้ย
นะครับ ช่วยกันเชียร์
โอ้โห
อยากที่ให้ผมลงหมดหน้าตัก
ถูกต้อง
ฟังผมพูดดีๆผม
โอ้โห ฮะ
สองพันครับ ไม่เป็นไรไม่เป็นไรครับ ผมเป็นคนใจใหญ่ใจโต
สองก็พอ
สองก็พอครับ
นะฮะ เพราะฉะนั้นข้อนี้ตรงกลางนะครับอยู่ที่ สี่พัน คะแนนนะครับกับรหัสภาพที่มีสี่พยางค์ สี่พยางค์นะครับรหัสภาพมา มีคนซีลนะครับ คุณกระต่ายนะฮะ ฟังคำใบ้ครับภาพแรกคือ หินเล็กๆ ภาพที่สองเขาเป็นใครครับ และภาพสุดท้าย ไก่ มันทำไมฮะ เอานะฮะ ทำไม่ได้นะครับคุณกระต่ายรออยู่เลยนะครับ ก้อนหินเล็กๆเรียกว่าอะไรครับ
กดก่อนไหมกดก่อนไหม กดก่อน
ไม่กดนะฮะ
โอ้โห
แน่นอนนะครับผมเพราะนั้น สี่พัน บาทคุณกระต่ายนะครับจะได้ไปหรือไม่นะฮะตอบว่า
กรวดน้ำคว่ำขันค่ะ
กรวดน้ำคว่ำขันนะฮะเป็นคำตอบที่ ได้ไป สี่พัน บาท เรียบร้อยนะครับผมคุณเจแปนยังไงเนี่ยคุณยังไง
คือผมไม่รู้คำคำนี้จริงๆแต่ว่าผมรู้แค่ว่ามีคำว่ากรวดกับน้ำ
ขวดน้ำข้ามขวัญไง
อะไรข้ามขวัญอะไรข้ามขวัญ
เฮ้ย ข้าม ขันขัน
ไว้ไว้โป๊เลย
แต่มัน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 กวดยังไงคะคุณบอยค่ะ
โอเค มาดูเฉลยนะครับภาพแรกเนี่ยก็คือก้อนหินเล็กๆก็คือก้อนกรวดนะครับผม
ครับกรวด
อ่า
ภาพที่สองคุณน้ำนพีพัฒน์คว่ำหัวอยู่และสุดท้ายไก่ขันเลยกลายเป็นกรวดน้ำคว่ำขันนะครับผมข้อนี้ไม่มีใครได้ไปนะฮะแต่กลายเป็นเงิน สี่พัน บาทคุณกระต่ายได้ไป
โอ้ยดวงดีอ่ะ
คะแนนนะฮะคิมมีอยู่ หมื่น นะครับเจแปนมี หกพัน นะครับและข้อนี้ลงตรงกลางมาอีกคนละ สองพัน คะแนนครับ ตรงกลาง สี่พัน กับรหัสภาพที่มีสองพยางค์ ถ้าพร้อมรหัสภาพมา
เอ้ยเอ้ย
โอ้ย เจแปนและข้อนี้เจแปนตอบอย่างมั่นใจมาทางไอ้แจ็คว่า
เอ้ย
หุบปาก
โอ้ ผมยังไม่ได้พูดอะไรเลย ไม่ได้พูดเลยเลย
เจแปนตอบว่า
หุบปาก
เออผมยังไม่ได้พูดอะไรเลย
ไม่ต้องพูด
หุบปากถูกต้อง อ๋อหุบ
ถูกไง
หุบดอกไม้หุบนะครับผมภาพที่สองคือปากกาไม่เอากา
ปากกา ตัดกาออก
นะครับผมเป็นหุบปากนะครับเจแปนนะฮะตอนนี้เสมอแล้ว แปดพัน ต่อ แปดพันคะแนน
เอาละมันละมันละ
อ่านะเจแปนไม่เสียชื่อนะฮะได้มาแล้วหนึ่งข้อนะครับผมและข้อต่อไปนะฮะคิมจะเป็นคนเรียกนะครับคิมมี แปดพัน เรียกเท่าไหร่ดี
แปดพัน
สี่พัน สี่พัน
สามพันครับ
สามพันนะฮะสามพัน
โอ้ยคิม
แหมแหมที่อย่างเงี้ยข้างหลังสี่พันสี่พัน
ที่เราอ่ะที่เราอ่ะ
แหมแปดพันแหมหมดหน้าตักเลย
ข้อนี้คิมเรียกที่สาม
สามพันครับ
สามพันบาท
พันคะแนนนะครับตรงกลางอยู่ที่ หกพัน คะแนนนะครับกับรหัสภาพที่มีสองพยางค์ ถ้าพร้อมรหัสภาพมา
แหม่น่าเสียดายมากครับกำลังสนุกกับคู่นี้อยู่เลยแต่เวลาหมดลงซะแล้วเหรอครับเอาไว้วันพรุ่งนี้เวลาห้าโมงเย็นเราจะกลับมาชมกันต่อแต่อีกสักครู่ยังมีรายการ ดี ไอ ซึ่งกำลังเข้มข้นกับการทายดวงตาว่าแจ็คพอตจะแตกหรือไม่สำหรับวันนี้ขอลาไปก่อนสวัสดีครับ